สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านนะคะ บ้านสองชั้นพร้อมที่ดินนะคะในคลิปนี้ ในเขตเทศบาลใจกลางเมืองชัยภูมินะคะ หมู่บ้านทานตะวันซอย 5 อยู่ใกล้หน่วยงานราชการนะคะ ใกล้ตลาด ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้โรงเรียน ใกล้โรงพยาบาล ใกล้สนามกีฬานะคะ บนเนื้อที่ 30 ตารางวาค่ะ ราคาเพียง 500,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินนะคะ บ้านเป็นบ้าน2ชั้นนะคะทุกท่าน ครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ พิกัดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ ราคาเพียง 500,000 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้าไปรับชมพื้นที่จริงกันก่อนได้เลยนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน แอดมินแนะนำให้ทุกท่านที่สนใจนะคะ แนะนำให้เดินทางไปดูไปรับชมกันก่อนนะคะทุกท่าน ไม่ว่าจะรับชมบ้านนะคะ หรือพื้นที่สถานที่ทำเลนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ เพื่อเป็นผลประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ